พ้อกับแซ่บอีสานอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ด เฮ็ดแจ่วหวานพี่น้อง เฮ็ดแจ่วหวานแต่ว่าใส่น้ำตาลตัวนี้ค่ะ พี่น้องค่ะเนี่ย เนี่ยผู้ใดเคยกินแน่นี่ค่ะ เนี่ยน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลโตนดค่ะ แถวบ้านยายจิ๋มเพิ่นสิเฮ็ดขายค่ะ พี่น้อง แต่สมัยยายจิ๋มเป็นเด็กน้อยพุ่น นี่ค่ะ เพิ่นก็สิไปขึ้น เอาน้ำตาล เอาน้ำของของต้นตาลนะคะ มาเพิ่นก็สิมาต้มเคี่ยว เคี่ยวจนว่ามันสิแห้งก็เอามาหยอดพี่น้องเฮ็ดหยอดเป็นก้อนเป็นก้อนจั่งซี้นะ เดี๋ยวยายจิ๋มสิ เอามาเฮ็ดแจ่วหวานค่ะ กินกับบักม่วงมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ เอาน้ำตาลมาเคี่ยวใส่น้ำปลาแดกค่ะพี่น้องนะน้ำปลาแดก น้ำตาลให้มันละลาย น้ำตาลก้อนเมื่อกี้นี่แหละค่ะ น้ำตาลโตนดนะคะเคี่ยวให้น้ำตาลละลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเฮาค่อยไปปรุงข้างนอกอีก ช่วงระหว่างรอน้ำตาล น้ำตาลเย็นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาปอกบักม่วงรอกันค่ะนะคะมื้อนี้สิกินส้มบักม่วง เดี๋ยวมาปอกบักม่วงรอกันค่ะ ยามมื้อเช้าหนาวขนาดเลยมื้อเช้านี่ เอ้ย เห็นเขาว่ามันสิกลับมาหนาวอีกรอบหนึ่งแล้วมันสิหมดหนาวบ่นะคะเดี๋ยวเราปอกแล้วก็สิไปล้างแล้วก็สิมาสับค่ะพี่น้องคะมาสับบักม่วงกันค่ะพี่น้องฮะสับแซ่บบ่พี่น้องพุ่นน่ะเหลืองอุ้ยหุยอยู่กินหมดนี่แล่นเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยไปน้ำจิ้มก็เฮ็ดแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปกินนำกันนี่ค่ะคุณนะแจ่วหวานพี่น้องแจ่ว สวัสดีค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยแดดส่องตาให้ในมื้อนี้ <laughs> แดดส่องตา มาพี่น้อง แก้แดดแก้แดด มากินแจ่วหวานนำกันเฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่แหละค่ะ นะคะ ใส่หอมแดง ผู้น่ะบักม่วงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เอ้ยเหลืองอุยหุยอยู่ มามามา กินนำกันพี่น้องค่ะ อืม แซ่บๆพี่น้อง เคี่ยวน้ำตาลโตนดพี่น้อง ของแท้ ตาลโตนดของแท้ เพราะว่าแถวบ้านยายจิ๋ม เพิ่นสิต้มค่ะพี่น้อง <coughs> เป็นของ สืบทอดมาจาก ปู่ย่าตายายค่ะ หมู่บ้านใกล้ๆกันนั่นแหละ เป็นโอ้ยเพิ่นสิเป็น ร้อยๆปีแล้วบ่พี่น้องตั้งแต่ยายจิ๋มเกิดยายจิ๋มก็เห็นแล้วเนี่ย น้ำตาลโตนดเนาะ อืมแซ่บขนาดพี่น้องมาเด้อ แก้แดดแก้แดด ยามมื้อเช้าหนาว สวยมากแดดน้ำร้อนแจ่มแปม อืม ใส่หอมแดงพี่น้อง แซ่บแซ่บ อืม ส้มกำลังดีพี่น้อง แต่พี่น้อง สองหน่วยได้บักหลายหนึ่ง มะม่วงก็ได้ อืม สิเศร้าละผันยังแสบอยู่เนาะ อืม เอาพี่น้องมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้กันได้หาพ้อกันใหม่คลิปหน้า กินมื้อนี้ แล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันดอกพี่น้องเอ้ย แล้วพี่และน้องไปก่อนค่ะมื้อนี้สวัสดีค่ะ <laughs>